สวัสดีครับร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้ช่างเอ็กนะครับก็มาเปลี่ยนจอครับสำหรับคุณลูกค้า จอมารายการจอเสียนะครับผมวันนี้ได้ทำการเปลี่ยนจอใหม่แล้วนะครับ เป็น MacBook Pro นะครับ model A2159 นะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็ใช้งานได้ปกติ พอดีลูกค้าไม่สะดวกให้ password test นะครับก็จบงานนะครับผมสำหรับ MacBook Pro A2159 นะครับผม เปลี่ยนจอใหม่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับมีปัญหาเรื่องจอ โดนน้ำจอแตกจอไม่ติด สามารถมาให้ทางร้านตรวจเช็คเปลี่ยนได้นะครับผมก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับสามารถใช้บริการได้ทุกสาขานะครับผมก็ตรวจเช็คเบื้องต้นก็เปลี่ยนอะไหล่สามารถรอรับได้เลยนะครับผมอันนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ MacBook Pro A2159 อาการจอเสียนะครับ ก็สามารถใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศก Union Mall ลาดพร้าวเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิ สาขาวัชรพลนะครับผมแล้วก็ Mega Bangna นะครับ อยู่โซนลาดพร้าวจะเป็น Union Mall ลาดพร้าวนะครับแล้วก็มีสาขาจันทบุรีนะครับ ก็จบงานครับผมสำหรับเปลี่ยนจอนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ